คลองผดุงกรุงเกษมมองเห็นตึกเจ็ดชั้นของนายเลิศเห็นปล่องควันของโรงน้ำเข็มงอสยาม แห่งแรกของสยาม หอสูงเจ็ดชั้นห้างนายเลิศ เลิศมันเตา ถนนเจริญกรุงศรีพระยาพระนครหอสูงเจ็ดชั้นห้างนายเลิศสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สร้างในยุค ยี่สิบ เอส ยุคเดียวกันกับตึกเจ็ดชั้นที่เยาวราชเลิศมันเตาอ่านว่าเลิศสามันเตา ตึกที่เคยสูงที่สุดในสยาม คลองผดุงกรุงเกษมเป็นคลองขุดรอบพระนครชั้นนอก ชั้นที่สาม ขุดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ขุดเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ทรงพิจารณาเห็นว่าบ้านเมืองเจริญขึ้น ผู้คนก็มากกว่าเมื่อเริ่มสร้างกรุง ควรขยับขยายพระนครออกไปจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค ว่าที่สมุหพระกลาโหมเป็นแม่กอง เจ้าหมื่นไวยวรนาถเป็นกงสีจ้างจีนขุดคลองพระนครออกไปอีกชั้นหนึ่ง โดยขุดถัดจากคลองรอบกรุงออกไปทางชานพระนคร เริ่มขุดจากปากคลองริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดเทวราชกุญชร วัดสมอแครง ย่านเทเวศมีแนวขนานไปกับคลองคูเมืองเดิม ผ่านย่านหัวลำโพงตัดผ่านคลองมหานาคไปทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้านหนึ่งบริเวณวัดแก้วแจ่มฟ้า สี่พระยาคลองนี้ขุดเสร็จในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ได้รับพระราชทานชื่อว่า คลองผดุงกรุงเกษม ไม่ทราบปีที่ถ่าย